ตกลงทำอะไรได้วะ
สตัน
ทำให้
พาราไลเออ
ชาต้องอยู่ตรงนั้น1 turn อ๋อ
เดี๋ยวแล้วกูจะได้กูอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ
ไหน ไหนดูดิ ก็โอเคอะ
50% ร้อยมันเจอแล้วให้มันเจอกากอยก่อนแล้วก็ยิงใส่
โอ้ย
เออ
มันแล้วให้มันอยู่ที่ตีกากอยต่อไป
สนุกเลยอะ
อยู่ที่เดียวตีกากอยต่อไป มึงไปของมึงก่อนแล้วกันตอนนี้กูแนะนำนี่ ไปเลย
กาแฟไม่ขายจัง
ไปทางไหนวะ
นนทาวเวอร์
ซ้ายขวา
ไปได้เลยเว้ย
อ๋อเป๊ะมาก เย
ทีนี้จะได้ไม่ต้องมีเรื่องกับกู
้
ลา
จ้าไม่มีเรื่องกันหรอกครับ
มึงขึ้นชั้นสองก็เจอกันอีก
ไม่
อยู่
คนละ feel ไม่เหรอ
คนละฝั่งอยู่คนละฝั่งอยู่คนละฝั่ง
โดนโดน
อยู่แมปเดียวกันแต่คนละฝั่ง
เออ
ถือว่าโดน
อ๋อยิง
ถือว่านับ
แค่เดินไม่ถึงกันเฉย
ได้
ใช่
ยิงได้ว่างั้น
ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดี
ๆนับเป็นเรื่องที่ดีด้วย
อยากเข้า item แต่มานี่แล้วกัน
เจอแต่มึงกู
เจอแต่เมืองมึงแม้มึงชอบมาแม้มึงชอบขโมยมึงชอบมาแย่งเมืองกับกูเสร็จแล้วเนี่ยเป็นงี้แหละบอกแล้ว
จ้ะ
อย่ามาขโมยเมืองบอกแล้ว
จ้ะ
นะเป็นหน้าที่กูมันเป็นหน้าที่ของพระเอกนางเอกอย่างกูเออ
จ้ะ
จะว่าไปกูขึ้นไปชั้นสูงๆกูสู้บอลไหวปะวะ
ได้
ได้กลัวอะไร
ได้รอบเดียวแล้วมึงกลับมา
กูว่าแล้วมามุกนี้จริงด้วยเหี้ย
ไม่ใช่สู้ได้ไม่ใช่สู้ได้ต้องได้สู้ใช่ไหม
ได้สู้ได้สู้ได้สู้
เออ
ไม่ใช่สู้ได้ต้องได้สู้ได้สู้แล้วก็กลับ
เปรียงเดียวกลับปราสาทเลย
มึงก็ไปร้านขายของให้ได้ซะก่อน เย้ berserker อีกแล้ว
แต่มึงน่าจะพอรู้ทาง
รอมาเก็บเวลจะตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วกูถึงเกาะ2น้องพี่เดินทางมานานถึงเกาะ2แล้วเย้ ต่อไปต้อง
อย่าครับผมกลัวผมกลัวแล้ว
มาแล้วกูยอมแล้วไม่สู้แล้วได้ครับสงกรานต์ไหมเหรอ ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เอาได้นี่ด้วย
เจสตา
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 ไม่เพิ่มความเร็ว
เพิ่มไม่เพิ่มความเร็วรู้สึกจะเพิ่มเวท
อะไรสักอย่างแหละโอ้ตัง
เมืองนี่หว่า
เมืองใคร สามเมือง
สามเมือง
ไป10,000
เมืองกูมั้ง
ก็เอาไปเถอะก็คือกูกลับไปเอามันไม่ได้อะ กูกลับไปที่เมืองนั้นไม่ได้
ปั๊มปั๊มปั๊มเลือดก่อนเลย
ปั๊มเลือดเลย
เอาเลือดก่อน
เดี๋ยวมึงเจอกากอย turn เดียวมึงก็ข้ามไม่ได้
ไปเลย ใช้ไม่ได้แล้วใช้ไปแล้วใช้ของไปแล้วไงแหม
เออ
กะเบิ้ลนะเนี่ยกะเบิ้ลนะเนี่ย
เออ
โอ้ไปแล้วนี่ซ้ายได้แล้วแต่ขวาไม่ได้
นั่นแหละอันนั้นแหละเออ
เย่
ไรวะ
ไหลวะ
อย่างน้อยโดนหมากัดตายยังดีวะ
ใช
เออ่
ไม่กัดคอยก็หมาเนี่ย
ใช่
เดินทางไหนก็เจอมอน
จะวาร์ปด้วย
แต่ว่า
ไปบอสนั่นแหละใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร
ยิง
pickpocket
pickpocket skill เว้ยจะเป็นขั้นหนึ่งอยู่เลยแม่งสุดยอด
pickpocket บอกให้ pickpocket ก็ไม่ pickpocket
กัน จ้าโอ้โห
โอ้ตายเลยเว้ยสุดยอดไปเลยกระถากูตีโบเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
สุดยอด
ก็มึงบวก30% damage นี่หว่า
แบบว่าแบบ กล้ามคือแบบว่าคาถานิดเดียวแต่กล้ามใหญ่กว่าคาถา
มึงเห็นกองเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงคือที่ตีไปเนี่ยคือไม่เอาคาถาตีเอามือมึงอะตี
กระถาแม่งเครื่องประดับใช่ไหม
คือมาดับอะไรเงี้ย โหดสัตว์ ไป59อีกแล้วเย้ร้านอาวุธมีตังค์วะกู
เหมือน Persona Golden น่ะ
เออ ไปซื้อนั่นอ่ะไอ
เหมือน Persona Golden น่ะ Persona ไม่ต้องกูเนี่ยต่อย
ใช่มึงไม่ตังค์
กูในตัวเอง
เอง
ลองเข้าไปดูก่อนก็ได้
ตังค์ไม่พอ
เนี่ยซื้อเป็น hammer
ไม่พอ
ไม่พอ
มีของขายเนี่ย
เขา
เออ
บิ๊กบักกินหมดแล้ว
พี่พักกินหมดแล้ว
เออใช่
เออ
ยากาแฟยา
ยากาแฟใหญ่
เมาเนี่ยเมา
ปล้นนั่นเลยดีไหม
ก็แล้วแต่
แต่กูเข้าเมืองไม่ได้ถ้าปล้นก็ไปช่วยเมืองไม่ได้ดีวะ
เออ ก็จริง
ก็เดินเวียนเวียนอยู่ 7 วันก็ได้แล้ว
เวียนเวียน
เวียนว่ายตายเกิด
7 วันอันตราย
แหมพูดง่ายแต่จัดไป
ไม่ง่ายจัง
พูดง่ายแต่จัดไป
คืออะไรวะ
คือรู้ไงไม่มีใครมาตีมึงหรอก ถ้าไม่มีใคร
เฮ้ยได้นะเพราะมันขายอันเก่า
อ๋อขายนั่น
เป๊ะเวอร์
ซื้ออันใหม่ใช่
เป๊ะเวอร์
ก็ได้นะเปเวอร์สุดยอด
พอดีว่ะ
บวกเมเซลิก
ยังพอยังมีตังค์เหลืออยู่ด้วย
เย้ ขอบคุณค่ะ ที่เหลือก็ไปซื้อนู่น ขายไม่มี
ไม่มีแมวอะไรเลย
ปล้นก็ไม่มีจะบอกอะไรแล้ว
ไม่มีของอะไรให้ดีแล้วไม่มีของดีเลยหมดแล้ว
ลุงบอกลุงมึงปล้นกูมีให้นี่มีให้แค่นี้แหละมึงอย่ามาปล้นกูเลย
มึงมีหมดแล้วมึงมีหมดแล้ว
มึงมีหมดแล้วกูยอมแล้วอะไรเงี้ย ไปเดินทางกันต่อน้องบอกช็อปเปอร์คงไม่มี conflict อะไรกับเขาเลยมันเล่นเยอะแหละหนึ่งเขาตีมอนเก็บบอสอยู่แหละ
ป้าก็ยังไม่ได้เข้า Weapon Store
ไอ้วิปปอสโตกูเข้าแล้วมา
เข้าไปแล้วไม่เหรอมันซื้อแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว แต่ปัญหา
มันซื้อโล่ไงมันซื้อโล่
คือกูเจอมอนอ่ะไม่ยอมแพ้ก็ไม่เจอสัตว์คือ
มึงก็เข้
อ๋อ
อะไร
าอันนั้นไปดิเข้า
ไม่เจออะป๋าแม่ง
ไม่เจอ
มึงก็เข้าดันไปดิเข้า
ป่าตาจน
พยายามเข้าอยู่แต่เข้าไม่ได้แล้วแม่งเจออะไรอีก
ดัน โอ้เจอของสนใจผมไปขโมยของไหมครับ
เอา item มันมา
ดูก่อนมันคิดมันเรียกกูเท่าไหร่
นิดเดียว
มันไม่ทันแล้วมึงกดเข้าไปแล้วไง
มัน cancel ได้นะถ้าจำไม่ผิด
เหรอไม่รู้เหมือนกัน
มัน cancel ได้
ไอพี่ชัยเนี่ยไอพี่ชัยเนี่ยสนุกเลย
เดี๋ยว
เออ
กู
เห็นไหม
item มันเอา item มันอะ
เขาบอก equipment มันแต่ equipment มันไม่มี
ไอคือมันห่วย
อะไรดีนี่หว่าเออ
นี่คือไม่ค่อยดีต้อง item ต้อง item
มันห่วยเอา item มัน 3 spin เอาของ
เอามันนี่ไม่ดีเหรอ
เอา3 spin กูคืนมันจนอยู่
มันนี่เหรอ
มันมีตังค์เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวกูจะไปซื้อของเนี่ย
เฮ้ย
มันมีอ่ะ
มันมีตั้ง 50,000
เออ
เออ
เอา item มันอะขโมยแก้แค้นเอา item กูคืนมาให้หน่อย
เอาตังค์ดีกว่ากูว่า
เอา item กูหน่อย
ต้องลองต้องเฮ้ยเผื่อมันโจรขโมยโจรไม่ได้ขึ้นมาทำไง
ก็ไม่แน่แต่มึง
เนี่ยดูก่อนมันเรียกร้องเท่าไหร่
2,000 เอง
2,700อ่ะ
เออ
เอองั้นลองดูก็ได้
เออนั่นแหละ
มีลองดูด้วย
ไม่ได้ก็ช่างมันไงก็ปล่อยไปเออเพราะมันมาเป็นโจรเป็นโจรสัจจะเป็นโจรมีเจตนาดี
เออไม่ได้ก็ช่างมันแค่ 2,700 ยังไงกูเชื่อว่ามึงเก็บเลเวลในดันก็ตังขึ้นแล้ว
เออแป๊บเดียวขึ้นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมาแล้ว คือแบบว่า
ทำหน้า
40,000
จัดมาไม่ได้
ทำตาเห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วโจรปล้นโจรไม่ได้อยู่แล้วเห็นไหมพอมันไม่ได้ปุ๊บแม่งก็หัวเราะดีใจ
ดีใจดีใจ
แบบ
ดีใจดีใจ
นั่นแหละ
นี่แหละนี่แหละ
กำตามสนองเต็มเต็ม
นี่แหละ
จอมานบอกกูได้ยินเสียงพวกมึงสามคนบอกว่าอยากทำอะไรกูจัดให้อะไรอย่างเงี้ย จัดให้
เดินไม่ได้ไหมเหรอ
เดินได้เปล่า
มันต้องเป็นศูนย์ไหมอ่ะ
ลอง เห็นไหม
แล้วถ้ามันไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันก็จะหยุดตรงนี้ใช่ไหม
มันจะ
เนี่ยข้ามไปเลย
อ๋อ
คือโปรแกรมมันจะสั่งให้แบบหยุดไปเลย
หยุดไปเลย
มึงไม่เดินมึงโดนนี้
อยู่ตรงนี้แหละแต่ว่า
แล้วแม่งไม่ใช่ตาเดียวด้วยนะ
ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่เข้าไม่ใช่ลงที่เดิมเลยนะคือมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงนั้นเออ อ๋อ ลงมาด้วยเออ
ยังค้างเจอเรื่องอีกแล้วน้องไม่น่ารับเนี่ย
อืม
นั่นไงกูว่าแล้วน้องถ้ำลาวานะเว้ยชั้น2นะเว้ย
ร้อนอุเลยเนี่ย
อ๋อมันร้อน
เออเวล18
มอนก็เยอะแยะ
19ขึ้นนะเว้ยน้อง
น้องหาหินอยู่ค่ะ
น้องบอกมาตีหินอยู่แบบไม่ต้องกลัว
น้องมาหาหินหาแร่
หาหินหาแร่อยู่
เด้อ
โคตรเก่งเลยน้องก็แหม
เอองั้นกูฟิลว่าไปปลาไปตัวแดง
เกลียด
หมั่นไส้เหรอ
เอ้ยมึงอยากมีเรื่องกับกูเหรอ
กูว่ามึงอาจจะโดนมันฆ่า
ก็
ในเพราะคนไม่อยากมีเมืองไง
นั่นสิ
ไม่มันหาเรื่องกู
ลาเดียว มันจะ strike ใช่ไหมมัน strike เปล่าวะ
อ่ะ อันนี้กันธรรมดาดีกว่ามอนเลเวล7
ก็คงงั้นแหละ strike จริงด้วย
แต่มันสไตร์ว่ะมันคงไม่ตายหรอกมั้ง
กูผ่านอยู่แม่ง
มอนเวลนิดเดียว
โดนเสีย
เห็นไหม
เสียศูนย์สตรี
ศูนย์
มอนเลเวล 7อ่ะมันไม่ต้องซีเรียสมึงกันอย่างเดียวก็พอ
มจริง
อยาก strike อยากเคาน์เตอร์บ้างอ่ะเล่นมาจะไม่เคยเคาน์เตอร์โดนใครเลยไม่บอกว่ากูอ่ะ
ไม่ใช่วินแม่งต้องแบบเฮ้ยคิดคณิตคิดในใจ
คดีคิดในใจ
กูบอกตรงกูเล่นมากูยังไม่เคยกดเคาน์เตอร์โดนใครเลยเนี่ย
ลงอัพด้วย
up เลยโหสุดยอด ต้องบวก magic กับ defense แน่นอน
เอ้ยกาแฟบอสอ่ะไม่ได้อยากจะทำอะไรมึงหรอกก็เหมือนที่มึงอ่ะเป็นโจรแล้วไม่ได้อยากเดินผ่านกูไงเออ
เออมันแค่แบบว่าเออแบบว่าอยากวางบล็อกแบบว่าเห็นมัน
เดี๋ยวต้องจะ
เออ
สวยๆดีอะไรเงี้ยประดับถ้ำ
ประดับฉาก
เดี๋ยวมันตก
ประดับถ้ำ
ถ้าไอ้กาแฟจะไปไฟใช่ไหม
ไม่ไหวว่ะเฮียยี่ได้ตี
ไม่ไหวหรอกกูว่า
โอ้ยกาแฟไปไฟก็ตายอย่างเดียว
ไอ้ป่ายังไม่ไหวอ่ะ
คือต่อให้กูเป็นสายเวทปฏิก็ไม่เข้ามันอีกอะ
ต่อให้กูมีอะไรไอ้ริวไอ้เปิดการ์ดดูก่อนก็ไม่ตาย
ใช่
แม่ง93อ่ะ
โอ้แม่ง defense อย่างเยอะอะคือถ้า
24
เกิดถ้าหากกูเจาะเวทอะแต่เวทก็ต้องเยอะกว่านั้นกว่ามัน2เท่าอะอะไรเงี้ย
คือตอนเนี้ย
ตียากต้องเก็บ
กูไม่เข้า store ก็ขออย่างน้อยเข้าดันก็ยังดี
ลืมไปก่อน เข้าดันก็ยังดีได้แล้วเรียบร้อย
ขออะไรได้ดังนั้นจริง
โชคดีแต่กูเก็บพวกนี้เองไม่ต้องห่วงกูอยู่บนพื้นดินต่อไปแล้วกูไม่เข้าดันแล้วกันเชิญพวกมึงตามสบาย นะกูอยู่ของกูดีๆแล้วกัน
ไอเนี้ยแม่งจนกว่าหินจะหายมันจะเดินไม่ได้
อือฮึ ฟิลวาร์ปเลยทีเดียว
มันจะไปหาเรื่อง กับบอสจริงๆด้วยไหม เราจะได้ดูหนังโรง
ไม่ กูไปซื้อ
เดี๋ยวกลับมาใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวจะกลับมาใหม่
เออ
ต้องออกไปก่อนเฉยๆไงใช่ไหม
ไม่คือมันวางแผนแล้วคือมันตีมอนแดงไว้ให้มันก็ได้เลือกมันก็ได้ตังค์
เมจิคีเย่ ได้ไฟแบ็คลิสโอ้
ไฟบัคเก็ตไฟบันเกต
ไอปอกแขน
กันไฟ
บวกดาบบวกเมธ ใช้สำหรับทำให้กันไฟพวกเวทประเภทไฟได้ครึ่งหนึ่ง
เอาง่ายๆในดัน
แล้วของเก่าอ่ะ
ก็หาย
ของเก่าบวกก็ทิ้งไง
ไม่บวกอะไร
บวก attack
แอคแท็ก
มา option มานะ
แท็กห้า
แอคแท็กเดียว
เออแค่นั้นแหละบวก attack อย่างเดียวใช่
แค่ เอานี้สิครับ
เย่
กันไฟแต่มันปล่อยน้ำแข็ง
ยิงน้ำแข็งซะงั้นอ่ะ
ในดันนี้ใครมันสอนน้ำแข็งวะ
ในดันไฟนะเว้ย
ไม่ต้องบอกใน
monster มันเกิดมาด้วยอะไรวะ
ไม่ต้องบอก
เกิดมาในดันไฟแต่มีพลังน้ำแข็ง
ในดันไฟ monster ปล่อยเวทเป็นไหมดูตั้งแต่ที่ดูมาแม่งปล่อยไม่เวทไม่เป็นสักตัว
นั่นสินะ
อ้าวพี่เสือเจออีกแล้ว
ไม่สไตล์กับเคาน์เตอร์
อ่าฮะ พี่เสือมาอีกแล้วกูสแปมเลย <laughs> กันเถอะ
เอาที่มึงสบายใจฮะ
กันเถอะ เอาที่มึงสบายใจเลยกันเถอะกูสแปมปุ่มอะเรียบร้อยมันสู้ง่ายจังวะรอบเดียวเองอะ
เออรอบเดียวไม่เหมือนกู
แล้ว skill เกตอีกแล้วไม่เอา
ไม่ได้ฮิวสักทีวะ
ฮะนั่นดิ
เฮ้ย
กูรอฮิวอยู่เนี่ย
รอบที่แล้วแม่งได้ฮิวแป๊บเดียวก็ได้ฮิวแล้ว
ได้ skill เดิม2ครั้งอ่ะเมื่อกี้
เออ
โอ้ได้พอดีเลย item
กลับมาอีกแล้วเขากลับมาอีกแล้ว เย้ แล้วป๋าก็เข้าไปอีกแล้วกูจะต้องปลดปล่อยเมืองกูจะต้อง liberation กูเป็น Assassin's Creed เข้าใจป่ะ liberation อ่ะปลดปล่อยเมือง
ทำไรเออ
ไม่ใช่พวกมึงที่แบบว่าเอาใจตัวเองอยู่กับตัวเองตลอดอะไรเงี้ย
พอกูใจพอกูมันจะไปเหมือนมึงก็บาดกู
กูก็หาเรื่องมึงไงใช่
นั่นแหละ พอกู เออเจตาเก็บไว้นี่เก็บไว้
อันนี้มึงเกรงใจกูกูไม่อยากรู้เนี่ย
เออเกรงใจนิดนึง
โอเคไม่ว่ากันแล้วกัน
แต่บางครั้งไอ้นั่นไม่เกรงใจก็ไม่เกรงใจเลย
เอา
<laughs> เจ้าไปกูลืมไปอย่างนึงว่ะลืมไปเอาเมืองเดิมคืน
ตอน
เริ่มแล้วมึงช่างเหอะ
ช่างแม่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับก็ได้
3 สปินกับวาร์ปกลับบ้านกู
เดี๋ยวกูไปซื้อสปินแล้วก็เดินเดินเอา
ยังเจ็บ
นั่นเจ็บใจอีกในเรื่องนี้
ถ้าเกิดกูจ็อบเต็มเนี่ยกูกะจะใช้แบบ วาร์ปกลับไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
กลับไปหาพระราชาเปลี่ยนจ็อบเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ได้กลับ ไม่ได้กลับ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงอยู่อีกสองมึงอยู่อีก turn หนึ่งก็ได้แล้วรอดแล้ว
เดินสักเทิร์นก็ได้แล้วพี่
ต้องมาเดินวนใหม่อีกรอบมาเอาสนุกกับมึงละ
สมน้ำหน้าไอ้เหี้ย
ด้วยอ่ะ
อ๋อตีมอนแดงได้แล้ว
ตีดิตีดิ
ตีดิตีดิตี
ตีดิตีดิ
ตีดิ
ดิตีดิตีดิ
ตีดิ
อ๋อไม่กล้านี่หว่าโหป๊อตอ่ะ
เบิร์ดเกอร์
เก็บเวลแถวนี้
โอ้ป๊อต
เย้ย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 กาปื้ม
ป๊อตว่ะโอ้ป๊อตว่ะเฮ้ย
กาปื้มแล้วเก็บไว้แถวนี้กาปื้มแถวนี้
กินไปแต่เนี้ยไม่ได้ระวัง ตี กัน ป้าบหลบได้โห
หล่อเหลือเกินเพราะคิ้วเข้ม
มันเก่งจังวะ เพราะจะฉลามหัวปะเนี่ย ไม่ตายเหมือนกัน
แต่ไม่ตาย มีดีสปีดจริงๆ
อันนี้แหละที่กูต้องรีบเข้าร้านขายอาวุธก่อน
อยู่นาน ตีไม่เข้าว่างั้น
พอมันยังเป็น พอมันยังใช้เลเปียอยู่มัน
คือ damage กูไม่พอ
จ้ะ แย่
อวยพรจริง
ตื้อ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 ทำไมไม่เจอของมันวะมันต้องเจอมึงวะ
กาก้อย เออนั่นดีแม่ง
งั้นดินมึงก็คงขอลาก่อนแล้วกัน
แน่จริงนะ อัพปั๊ม defense เชื่อกู
ยังไงวะ
ไม่ถึงกูพูดกับกากอยแน่จริงปั๊ม defense
อ๋อ มันนอนปั๊ม defense เยอะแล้วกูว่าน่าจะปั๊มอีกก่อนหนึ่งทีแน่นอน
ไม่ต้องคิดทำแล้วก็ทำกันเอา
ไหนปั๊มอยู่แล้วบอกแล้วมึงก็
กันเคาน์เตอร์เลย
มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วสินะ งั้นก็ขอให้โชคดี
ขอละ
ขึ้นมา100อ่ะเย็ดเข้
กันให้กูหน่อยมึงเสือกเคาน์เตอร์ทำหาอะไรแล้วพี่พ็อกเก็ตคิดเหรือมันจะตาย
ก็ไม่แน่ใช่ไหม
โอ้โห ก็ไม่แน่เหรอ
โดยอันนี้ส่งที่ข้าเคยทำไว้ 46
40
<laughs> ไม่ต้องหวังแล้ว
สุดยอด
คือเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ มึงพูดอะไรมากูไม่เข้าใจ
พยายามอธิบายมึงเข้าใจมึงต้องพยายามเข้าใจหน่อยว่า
แม่กูยังเข้าโบสถ์ไม่ได้อ่ะ
มันกันถ้าเกิดมันกดกันปุ๊บมึงทำอะไรมันไม่ได้เลย
ก็วนเวียนแถวนี้ก่อนก็ได้
ว่าโหมดไม่ได้อะเมืองนี้อยากกลับมาเข้า
กูตีมันเต็มๆมันก็กูคงทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดี
เก็บเวลกันเลยวะ
สไตล์ก็ไม่เข้าเชื่อกู
เออกูก็ว่ากันเหมือนกัน
โชว์
คือตอนนี้ที่มึงทำได้ pickpocket
โอ้โหแม่ง
Pickpocket skill เริ่มแรกที่ได้มาจากเกาะหนึ่งไอ้เหี้ย
pickpocket
เชี่ยสไตล์ด้วยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ตายหรอก
โอ
โอ้้ยถึกชิบหาย
ย
100 หิน
โดนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หมอนเวลอะไรวะเนี่ย
เวล11
11 เรียบร้อยตัวใหญ่ย่อมล้มดังเว้ย
อ๋อ ตัวเบลเลย
เรียบร้อยต้องเข้าโบสถ์ต้องหาเมืองอยู่แล้วนี้ Warm Grove Warm Grove คืออะไร บวก defense เพิ่มขึ้นแค่1ลด
โอ้
speed ลง ทำให้อุ่นเวลาอะไรนะอยู่
เอาง่ายไม่ชาระหว่างน้ำแข็ง
ใน ไม่ชาระหว่างเดินแข็งไม่เอากูไม่ค่อยเดินไปโดนน้ำแข็งอยู่แล้ว
แต่ยังไงจำเป็นแต่ไม่ใช่ตอนนี้
ฮะ ไม่ใช่ตอนนี้ใช่
Not now
คือ speed มันเร็วคือ speed คือ
not today
glove speed มันช่วยกูมาหลายทีแล้ว ช่วยกูล่มมาหลายทีแล้วกูต้องเก็บไว้
Let's go
ของดีสำหรับกู เย่ไปกันต่อ แล้วที่กูต้องตื่นเข้าร้านไหนวะต้องเพิ่มเลือดต้องยึดเมืองก่อนนี่ว่ะ
มันต้องฝั่งไหนนะถ้าจะไป
ป่าจะเข้าร้านเราฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้มันได้หมด
อาวุธฐานนะ
ฮะ
โอ้มันฝั่งไหนวะ
สองสองสองนี่ได้หมดคือ
ไปนี่ดีกว่าอย่างน้อยมันมีเปอร์เซ็นต์เดินวนอยู่
อ่าฮะ The Warp มาอีกแล้ว ตึงตื้อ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  ปาร์ตี้แซบ การถูกด้วย
Refresher
เพิ่มเลือดค่ะ ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว
มันแรงเกินไปเอื้อ
เกินกว่าที่ข้าจะรับได้
ใช่ สุดยอดเลยอ่ะป่าทำได้ไงเนี่ย
Acrobat เลเวล2
เลเวล2ละ skill Get Play Dumb ทำให้ใช้ magic โจมตีไม่เข้าหลาย turn อะไรเงี้ย
โอ้
แต่ถ้าเกิดว่า fail ก็โดนเองอะไรเงี้ยใช่ไหม
ประมาณนั้น
คือแกล้งโง่อะ skill แกล้งโง่ว่าไงใช่ไหม Play Dumb อะแกล้งโง่อะ อ่ะตีกันต่อครับพี่ ขอให้มีความสุขพี่ขอให้โดน strike แรงๆขอ
ไม่ใช่สงคราม
ให้เจอ troll บ้างก็ดีนะ
กูไม่ตายหรอกมั้ง
ไม่ตายหรอก
อยากให้เจอแฟนมันเจอ troll เจอไอ้กากอยอะเพราะ troll มันเก่งนะกูว่า
ต้องบอก หวังไปเท่านั้นไหมปล่อยมันตามยถากรรม
เอื้อ
ปล่อยมันตามกรรมเถอะ
แต่แรงนะแรงถือว่าแรง
แรงแรงแรง berserker เพราะมันตีเหมือนกันไง มันไม่ได้ยิงเวทยิงเวทอะไร
อารมณ์แบบปล่อยไปเราหวังอะไรไปมันก็ไม่ได้เสียใจ
เออไม่ได้ปล่อยไว้ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็ตายไปเองใช่ไหม
มันก็ตาย
ปล่อยไว้เดี๋ยวมันตายไปเองแหละ
เงียบๆโดน curse น่องเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ อยากยิง curse เหมือนกันเนี่ยจะว่าไป up speed อีกแล้วใช่ไหมอ๋อน่า
โอเค
เลือดแน่นอนพอคิวเข้ม
โจรเหี้ยอะไรถึงชิบหาย
ไม่กระจาย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดเยี่ยเข้าไปป่าเต็ม
เข้ากันนะเข้าเลย
เฮ้อ เฮ้อ
มันก็ตีอ่ะ กูขอยอมแพ้แล้วครับงานนี้
อะไรวะมึงยังมีเปอร์เซ็นต์ชนะมันอยู่นะเว้ย
กี่เปอร์เซ็นต์
เอา
สาม
วะ
spin
spinner
เออมึงเอาไปเถอะ
เรียบร้อย เอาไปเรียบร้อยเลย spin นะ
มึงยังมีเปอร์เซ็นต์ชนะมันอยู่นะมึงก็แค่ pickpocket ไปเรื่อยๆ
เลือดเพิ่มเย
มึงช่วยบอกหน่อยว่ากูจะเอาอะไรไปชนะมัน
้เลือดเต็มแล้วว่ากูไปตีมอนต่อได้แล้วทั้งนั้น แต่ต้องการเข้าโบสถ์ก่อน จะไปไม่ไกลได้ไหมเนี่ย ก็ยังไม่ได้
ที่เดิม
ก็อยู่ที่เดิม
ย่ำอยู่กับที่
กับร้านอาวุธแล้วก็ตีบอส
เฮ้ย The Warp The Warp
ร้านอาวุธเข้าได้
แต่กูจะเข้าไปซื้ออะไรอ่ะ
ตี The Warp เลย
เออตังค์ไม่มีนี่หว่า
ตังค์ไม่มีใช่
อย่างของมันก็ดีอยู่แล้ว
ไม่ต้องบอกว่า
ใช่ ถ้าเกิดจะซื้อจะซื้อแค่โล่ แต่ว่าตังค์ไม่พออีกทีเนี้ย
โล่มันนับมาแค่ขั้นเดียวว่าอย่าเพิ่งดีกว่า
ตี ตี The Warp
เนี่ยใช่ไหม
เฮ้ยวอร์มอ่ะนอน
worm เหรอ ถ้ากูตายขึ้นมากูโทษมึง
มึงสู้ worm ได้แล้วไม่ใช่
แต่ damage
เก็บเวลแถวนี้ดีกว่ากูว่า
มันสูงกว่ากูนิดนึงกูว่า damage มันสูงกว่ากูนิดนึงกูสู้ลำบาก
ย่ำอยู่กับที่
damage ที่ไปก่อน เอาเข้า temple ให้ได้ก่อน
อ๋อ save ใช่ไหม
อ๋อเซเจอร์ฮ อก
Treasure Hog มาอีกแล้ว คิดก่อนมันตีอะไรบ้าง
นกเคาน์เตอร์นกเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
โอ้โห speed แม่งโคตรสูงเลย
นั่น
เฮ้ยเคาน์เตอร์ถูกแล้วสำเร็จสักครั้งในชีวิต
เห็นบอกแล้วนกเคาน์เตอร์
เอ
โซริวเคนเรียบร้อย
นกเคาน์เตอร์
ผม500แดกซะ สำเร็จค่ะไม่น่าเชื่อเลยสักครั้งแรกในชีวิตเลยที่ทำได้ อัพอีกแล้วเวล19เลยโอ้โห สุดยอด ปั๊มครับปั๊ม เอาเลือดแล้วกัน เพราะเดี๋ยว defense ไปใส่โล่เอา defense ใส่โล่ได้ไม่เป็นไร แต่เวทนี่จำเป็นมาก จัดไปปลาเข้าได้แล้ว นี่เราเล่นมาจนแบบคอแหบคอแห้งเลยเนี่ยกูว่า
ประมาณนั้น
แล้วกับข้าวคงเย็นแล้วเนี่ยกูว่าของมึง
นิดหนึ่ง
เย็นแล้วเย็นอยู่แล้ว
เนี่ย
มืดแล้วแหละ
มืดแล้วล่ะตอนเนี้ย
เย็นจนมืดอ่ะ
โอเค จบช่วงอีกช่วงหนึ่งนะผู้ชมนะเดี๋ยวตัด
สั้นๆนะวิน
part เหมือนเดิม
ทุ่มครึ่งแล้ว
ทุ่มครึ่งแล้วใช่
ก็เดี๋ยวมึงก็รอกลับ3 ทุ่มไม่ใช่เหรอป๋า
ตอนนี้พี่บินกลับไปเป็น
กลัว กูกลับ 5 ทุ่ม
อ่าฮะ ได้โบนั
เดี๋ยวก็3 ทุ่มก็แวะพักกินข้าวกันไงเออ
ส มี9เมืองกูเมืองกระเพากับไอ้ป่านี่ว่ะแต่เมืองกูมูลค่าสูงกว่า นิดนึง
เออ
แย่ที่หนึ่งเหมือนเดิม ตาแรงชิดๆขึ้นมาเรื่อยๆเว้ยแม่งน่ากลัวว่ะกูว่า <laughs> โอ้สุดยอด ต่อใช่ไหม
อืม
3 ชั่วโมงแล้วนะ รอบอันนี้2 ชั่วโมงนะรอบต่อไป3 ชั่วโมงแน่นอน ตัดต่อกันมันเลยกูงานนี้
เอ้ย ทำไมกูรู้สึกว่ากูคงมีดวงเจอกากอยไหม
ก็ไม่แน่พวกนั่ง
<laughs> มึงเจอกากอยไอ้กาแฟมันลงที่กูแน่เลยวะ
นั่นสินะ โอเค อ้าว อะไรเกิดอะไรขึ้น
เงินเพิ่ม
เมืองป่านี่ว่ะเสียตังค์เหรอ
festival
อ๋อ ตังปังมาให้วินทั้งนั้นอ่ะ ข่าวร้าย มีโจร
โจร
กูเหรอ
มาขโมย โจรขโมยของฮะ มีโจรมาขโมยของไปฮะ
มึงอะขโมยของกู
ทุกคนลองดูตังค์ของในกระเป๋าตัวเองดูสิ เมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้ถูกขโมย ตังค์หาย นะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็
ไอ้โจรคนนั้นคือ
เอา ไอ้โจรคนนั้นเอาตังค์ให้มึง
อ๋อ
5,000 เพราะว่าเหมือนกับว่ามึงอ่ะเป็นคนจน มันปล้นคนรวยมาช่วยคนจน
กู
โรบินฮูดแหละ
โรบินฮูดอ่ะ
มึงจนกับกูไม่ใช่เหรอ
สั้นๆมึงอันดับ4
ก็
อ๋อใช่เออ
มึงอ่านสี่ใช่ไหมโอเคหยุดสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งจะตัด part เหมือนเดิมแป๊บ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ